ลาบเหนียวตับใส้อ่อนครับผมจัดไปครับผม พริกข้าวคั่วชูรสน้ำปลาหวานเจี๊ยบ นะครับผมนี่ ของแท้ โคเลโคเลมาเลยครับ แต่ถ้าทีนี้ ไม่ไรนะเนี่ยมันมีของหวานนะ ของหวาน ยำ นี่ signature ทางร้านเลย นะครับ ขันมีหลายผมก็จัดให้หลายนะครับเนาะ ขันมีหน่อยก็ตามสภาพไปเลยครับผม มา เรา เขาเรียกว่าลาบเหนียว ลาบซ้ำนะครับผมคือมันคือครับผมขันเหนียวมันก็เป็นเชิงกับว่าว่าเหนียวแหละครับผม แซ่บเหมือนกันครับ ลาบบางนาของมอสิบสองนะครับเด้อ แยกกิ่งแก้ว เนื้ออย่างเจียวมาลอยเม็ดครับผม ร้านติดไรทางเลยครับเนาะ บ่อป่าป้าฝือข้างหลังนะครับเด้อ จัดไปมาเยี่ยมมายามกันเด้อครับผมจัดไป